สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันคือเก่าครับ ทางแชนแนลเฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง มาครับ มื้อนี้เฮาสิ หลังจากเฮาทำว่าวใหม่ ว่าวตัวนี้ผมเฮ็ดเล่นมาตั้งแต่น้อยๆเลยพี่น้อง ตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ นี่ครับ เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งว่า บ่มีสนูเลยพี่น้อง บ่ใส่สนูเลย เดี๋ยวมาทดลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นคือตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยบ่ นี่ครับ ว่าวอีหยังผมก็บ่รู้ชื่อว่าวมัน แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันเป็นตาขึ้นอยู่พี่น้อง มันดูดอยู่ แต่ว่าเฮาไปลองปล่อยลองนำกันลองเบิ่งพี่น้องว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดติดตามกันคือเก่าครับ ไปครับ มาเบิ่งว่าว ว่าวทั่วทีปทั่วแดน ว่าวเขาเรียกหยังก็คอมเมนต์มาบอกนะพี่น้อง เขาเรียกว่าวหยังบ่รู้อะ
ว่าวอีลุ่ม
ว่าวอีลุ่มบ่ อีลุ่มพุ่มพุ่งบ่ แต่ว่าผมบ่เคย นี่จะมาทดลอง อ่ะ น้องฮัทดึงเชือกไป ปล่อยเชือกเลย สุดๆเลย ไปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันพี่น้องว่าสิขึ้นบ่ขึ้นครับผม หลังจากที่เฮ็ดแล้วก็เอามาทดลองเลย หางบ่ทันได้แล้ว จับเศษผ้าเศษหยังใส่ <laughs> หางบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ใส่เต็มที่อยู่ นี่ครับ ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นพี่น้องเบิ่งนี่ สวดทรงมันบ่มีทรงอิหยังเลยครับ ตะลุง <laughs> ตะลุง อ่ะ เอาออกอีก เอาหมดเลย นี่ครับ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิขึ้นบ่พี่น้อง รอลมจังหน่อย แต่ว่าบ่มีลม เฮาสิมาทดลองแล่นเบิ่งพี่น้องว่าขึ้นบ่ น้องฮัทพอแล้ว พอแล้ว อ้าว ไป ไป โอ้โห โอ้โห โอ้ ไปแล้วพุ่นอ่ะ โอ้ ใส่ได้เลยครับ <laughs> โอ้ ขึ้นดีอ่ะน้องฮัท ฮะ ขึ้นดีจังเลยอ่ะ โอ้ ขึ้นสุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> น้องฮัทขึ้นดีไหม ลมหน่อยเดียวก็อยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยพี่น้อง ขึ้นดีเป็นไงวะ <laughs> เห็นไหมพี่น้อง พุ้นอ่ะ พุ้นอ่ะ โอ้ ลมหน่อยเดียว ลมบ่ใครมีลมก็ขึ้นพี่น้อง เบิ่งดู ผมจับเอานั่นน่ะนี่ใส่หางมันเข้าไปพี่น้อง จักอีหยังแนวลุ่มปุ๊บปุยอยู่หางมัน <laughs> น้องฮัท มันอยู่ไหม เออ อยู่ น้องฮัทยืนก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน ตาถ่ายดูก่อนว่า ช่วงข้างหน้ามัน นี่ครับ อยู่ดีเป็นไห้พี่น้อง เฮีย โอ้ย สุดยอด แต่ว่าบ่มีธนูครับ เบิ่งดูหางก็ได้เอาเก็บเศษผ้าใส่พี่น้อง เศษขยะ เศษถุงยางใส่ ลมเบิดแล้ว น้องฮาร์ด ไม่มีลมเลย เดินหน่อย เดินหน่อย โอ้ ขึ้นดีครับพี่น้อง ดึงแรงมาก ดึงแรงมาก น้องฮาร์ดว่าดึงแรงมาก นี่ครับพี่น้อง ถ้าลมบ่ได้แฮงเนี่ย แต่ว่าขึ้นดีดีพี่น้อง นี่ครับ อยู่แล้ว อยู่ลมแล้วพี่น้อง อยู่แล้ว เขาเรียกว่าวอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่าว่าวนี่ผมเคยเฮ็ดตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเคยเล่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเล่นว่าวตามต่างจังหวัดเนาะ คนอยู่ทางจังหวัดต่างจังหวัดนะครับ อยู่ทางภาคอีสานเฮาเล่น แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าวหยังบ่รู้อ่ะพี่น้อง <laughs> ลมหมดแล้วนะน้องฮาร์ด ไม่มีลมแล้วเหรอ ฮะ นี่ครับ เฮ็ดได้แล้ว แล้วก็เอามาลองหย่อนเบิ่งพี่น้อง ลมค่อยๆก็ขึ้นพี่น้อง โอ้ ขึ้นดีครับผม อยู่ดีเลย ขึ้นดีครับ ขึ้นดีครับ ลมหน่อยๆเลย น้องฮาร์ดดึงไหม ฮะ ดึงแรงไหม ดึงแรงไหม ดึงแรง โอ้โห น้องฮาร์ดบอกว่าดึงแรงมาก
แล้ว
เออ ไม่ตกหรอก น้องฮาร์ด เดี๋ยวไปนู้น เดี๋ยวมันก็ไป
ดัน มันจะดันเอง
เออ เฮ้ย มันไม่มีลมแล้วเนี่ย มันไม่มีลมแล้ว น้องฮาร์ดม้วนม้วนม้วนเลย ม้วนม้วนเชือก ลงแล้วพี่น้อง ลมบ่ค่อยมีครับ
มาแล้ว
ลมบ่ค่อยมี เดี๋ยวเอาลงก่อน เดี๋ยวลมมาก่อน เดี๋ยวลมมา เดี๋ยวเอาขึ้นอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ถ้าลมมามันสิขึ้นง่ายๆแล้วพี่น้องเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเอาลงก่อน ปึ๊บ หลังจากที่เฮ็ดแล้ว เฮามาทดลองเบิ่ง เยี่ยมเลยพี่น้อง ขึ้นดีเนาะ เดี๋ยวไอ้รอบหลังผมสิเฮ็ดไอ้ธนูติดครับ รอบนี้บ่ได้ติดธนู เพราะว่าเฮ็ดแล้วค่ำๆติด ไอ้กาวติดบ่อยู่ เย็บเอา <laughs> เย็บมานึ่งถึงตืดเลย <laughs> เย็บใส่มานึ่งถึงตืดครับ พอกาวมันติดบ่อยู่ มันก็เลยเย็บเอา ถือว่าใช้ได้เลยพี่น้อง ขึ้นดีอยู่ครับ ดึงดีเป็นไห้เลย ตอนนี้คือมันค่ำแล้วพี่น้อง มัน 6 โมงแล้วครับ เราเลยเอาว่าวออกมาหย่อนเบิ่งซื่อๆครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดว่าวต่างประเทศที่เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมเข้าไปในบ้านผมเลยเอานี่ออกมาหย่อนเบิ่งอีกลองเบิ่งรอบหนึ่งครับ ถือว่าโอเคเลยล่ะ น้องฮาร์ดลมมีแล้วนะ น้องฮาร์ดลมมีแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ แป๊บเดียวเลยพี่น้องนี่ครับ ว่าแต่มีลมน้อยเดียวก็ขึ้นเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ ลมน้อยเดียวขึ้น น้องฮาร์ดไม่ต้องเอาเชือกออกอีกนะ เอาเชือกแค่นั้นพอ เกียด ครับ มือตาจะมีลมพี่น้อง แค่ปล่อยน้อยเดี๋ยวไปเลย อาจจะมีลมมา นี่ครับ ขึ้นดีพี่น้อง ขึ้นดีเลย ใช้ได้เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามันลมตอนกลางวันนี่อาจจะขึ้นดีกว่านี้อีกครับ อันนี้ลม น้องฮาร์ดเดินเข้ามาถนนเลย น้องฮาร์ดเดินมาทางนี้เลย นี่พี่น้อง ว่าแต่มีลมหน่อยๆก็ขึ้นครับ นี่ครับ ลมมาหน่อยๆ พอซื่อๆ โอ้ ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนตกอ่ะ ฝนตกรินครับ ฝนตกริน <laughs> ฝนตกรินพี่น้อง <laughs> ฝนตกรินครับ ฝนตกริน ฝนตกริน น้องฮาร์ดเอาลงดีกว่า ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วน้องฮาร์ด น้องฮาร์ดเอาลงเลย ฝนตกแล้ว ฝนตกรินแล้วพี่น้อง น้องฮาร์ดกับมันเป็นไห้ น้องฮาร์ดบ่อยากเอาลงเลย <laughs> เดี๋ยวบัด เนี่ย ดึงขึ้นดีดีเลย จุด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 ไปเลยครับพี่น้อง นะครับ มันจะมีลมครับ นี่ มันจะมีลมพี่น้อง คันลมอ่อนก็วูดลงมาเลยพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จวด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 เลยพี่น้อง โอ้ย <laughs> น้องฮาร์ดลมมาอีกแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ลมมาอีก ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ว่าวยังบ่รู้อ่ะ ฝนฮาร์ด ฝนตกแล้วอ่ะ น้องฮาร์ดเอาลงดีกว่า ฝนตกแล้ว นี่พี่น้อง อยู่แล้วครับ พุ้นน่ะ อยู่แล้ว ขึ้นดีครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เจ๋วเลย นี่ครับ เพราะว่าโผงลมมันใหญ่พี่น้อง เพื่อขึ้นดีเป็นไห้เลย หางจับเอาเศษขยะไปเสื้อทีบครับ อุปกรณ์ที่ทำเนี่ยแปลว่าได้ลงทุนได้ซื้อแต่เชือก <laughs> นี่ครับ ใส่ไม้กับไม้ที่วางไอ้อยู่ข้างไอ้ฮั้ว เหลาไม้แห้งครับ แล้วก็ใส่ถุงเก่า ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยที่อยู่ในถุงปุ๋ยอะครับ ถุงยางในถุงปุ๋ยอะ เอามาเย็บเลย เย็บแล้วแล้วก็มาหาเก็บเศษขยะนำถังขยะให้พี่น้องมัดใส่หางมันนะครับ เพราะว่าอยากลองนะว่าอันนี้ขึ้นหรือบ่ขึ้นพี่น้อง แล้วขึ้นอีหลีว่าขึ้นดีพร้อม น้องฮาร์ดไม่เอาลงเหรอ ฮะ น้องฮาร์ดไม่เอาลงเหรอ มันแป๊บหนึ่งเหรอ ฝนจะตกแล้วนะ <laughs> ฝนจะตกแล้วนะ โอ้ พี่น้องมืดตึ๊บเลย ฮะ โอ้โห ทำไมขึ้นดีอย่างนี้อ่ะ ฮะ น้องฮาร์ด ทำไมขึ้นดีอย่างนี้อ่ะ ไม่ต้องเอาเชือกออกอีกนะ ไม่ต้องเอาเชือกออกอีกแล้ว ขี้เกียจเก็บ เพราะมันมืดแล้วไง มืดแล้วอ่ะ มันดึงไหม ฮะ
ลมด้วย
มันดึงแรงแล้วติดลมแล้ว มันติดลมบนแล้ว พอดีฝนที่ตกพี่น้องมันเลยมีลมมาหน่อยหนึ่ง <laughs> อยู่เลยบัดนี้ ฝนที่ตกแล้วมีลมมาหน่อยหนึ่งก็อยู่เลยครับ เรือว่าลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว เดี๋ยวถ้ามันไม่มีลมก็ปล่อยลงเลยนะ จะกลับแล้วเพราะว่ามันค่ำแล้ว มันค่ำแล้วมันค่ำแล้ว ค่ำแล้ว โอ้ยสุดยอดเลยครับ FC ครับผมขึ้นดีน้องฮาร์ทขึ้นดีไหม
ขึ้นดีมาก
แล้วน้องฮาร์ทมาวิ่งคนเดียวมันไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้น
ขึ้นเดี๋ยวเราน้องฮาร์ทไม่เอาตัวนี้มาวิ่งตัวนี้มันขึ้นดี เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> เนี่ยครับเอาลงบ่ยอมลงเลยพี่น้องสวดสัตว์รัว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 เลยมีลมน้อยเดียวเหรอมันขึ้น คุณอ่ะ
ดึงแรงดึงแรง
ดึงแรงดึงแรงน้องฮาร์ทเอง
ลงนิดเดียวก็แรง
ลงนิดเดียวก็ขึ้นแล้ว นั่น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 
ผ่อนผ่อน
ผ่อนเพราะว่ามันไม่มีลมพอลมมาก็ขึ้นอีกนู่นนู่นขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว สุดยอดคือเก่าครับก็บรรยากาศมื้อนี้กับพา FC มา บรรยากาศครึมๆพี่น้องฝนที่ตกแล้วครับ ฝนเป็นฝนคือฝนที่ตกแล้วครับเนี่ยมืดๆครึมๆครับ ตอนนี้ก็มีลมกับว่าได้สม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีมาเรื่อย นะครับ มีมาเรื่อยมีผิวๆมาเรื่อยๆครับ ครับเนี่ยครับหันมันมาก็ซัดขึ้นอีกคือเก่านี่ครับพี่น้อง <laughs> เริ่มดีเดี๋ยวรอบหน้าเราธนูมาใส่ดีกว่าเอาตัวนั้นอ่ะ เอาธนูที่เราได้นะไปเหลาใหม่ แล้วก็เอาไปใส่ ตึงเลย โอ้ไม่ค่อยดึงเท่าไหร่แล้วไม่มีลมแล้ว ไม่มีลมแล้ว เอาลงดีกว่าไหมนะเอาลงไหม
ฮะ ไม่ต้องละ
ฮะ
ไม่ต้อง
เอามันจะมืดแล้วอ่ะ <laughs>
ลมมันแรง
แรงที่ไหนมันมืดแล้วมันก็จะค่ำแล้วเนี่ยเห็นไหมนกกาบินเข้ารังแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะ นกมันบินเข้ารังแล้วเนาะนั่นนั่น
ใช่ไหมตาศักดิ์ไอที่เราไปเล่นอยู่บ้านเติม แล้วเครื่องบินเกือบชนเบ้า
<laughs>
เครื่องบิน
นี่น้องฮาดใจเอาเป็นให้พี่น้อง ฮาดใจเอาเป็นให้ ว่าเบามันขึ้นดีเห็นไหมฮะ ลมมาอีกแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอีกแล้ว น้องฮาร์ด ถ้าลมมาเมื่อไหร่มันก็ขึ้นเมื่อนั้นแหละ น้องฮาร์ดเอาลงดีกว่าไหม
ลงเลยก็ได้
แล้วเอาลงน้องฮาร์ดก็ม้วนเรื่อยๆม้วนเชือกมาเรื่อยๆม้วนเชือกมาเอ๊ะ
เอาขึ้นเฉย
ก็ขึ้นเลยดิน้องฮาร์ดม้วนเชือกมันก็มีลมมันก็ขึ้น ม้วนไปเลยม้วนเรื่อยๆ เอาลงดีกว่าพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องครับ เอาลง น้องฮาร์ดเอาลงดีกว่า พอแล้ว นี่ครับ มันเฮ็ด โอ้ ขึ้นดีพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้อง ถือว่าสำเร็จพี่น้อง หลังจากที่ผมเฮ็ดแป๊บเดียวพี่น้อง ใช้เวลาเฮ็ดอยู่ เหลา ใช้เวลาเหลาอยู่แป๊บเดียว แค่เอาไม้เบาๆ ไม้ที่มันแห้งๆ อะ เหลา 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 แล้วก็เย็บ เย็บ เย็บ จับถุงขยะมาเย็บเลยพี่น้อง ตั้งแต่สมัยได้เป็นเด็กน้อยพี่น้อง เคยเล่นว่าวตัวนี้ครับ ว่าวแบบนี้ ตั้งแต่สมัยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้าน ผมก็ใส่เฮ็ดว่าวตัวนี้แหละพี่น้อง ว่าวแบบนี้เลย ผมเฮ็ด <laughs> แต่ว่ามันก็ขึ้นดีอยู่ ผมเลยว่าลองเฮ็ดเบิ่งใหม่กันนะ ว่ามันสิขึ้นบ่ ก็ขึ้นดีพี่น้อง มาเฮ็ดแล้วมาเบิ่ง บ่สวยนะพี่น้อง บ่สวย บ่สวยเท่าไหร่ดอก แต่ว่า <laughs> เวลามาหย่อนแล้วขึ้นดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ยอดทรงเพิ่นน่ะ เนี่ยครับ แล้วก็หางนี่ก็ใส่พวกถุงยางที่มันอยู่ถังขยะพี่น้อง ผมเอามามัดใส่ <laughs> นี่ครับ เอาผ้าเนี่ย เอาเป็นผ้ายางกับผ้าเนี่ย ถุงยางนะครับ มัดใส่กันเลยพี่น้อง มัดใส่ถ่วงเบิ่งเห็นพอดีกันแล้ว ผมก็มัดใส่สองข้างเลย แล้วก็มาแล่นลองเบิ่งพี่น้อง ถือว่าประสบความสำเร็จเลยพี่น้อง ขึ้นดีมากครับ สุดยอดครับผม ขึ้นดี ขึ้นดีครับ ผม ถือว่าขึ้นดีมากพี่น้อง นี่ครับ แค่ลมนี่ค่อยๆ ก็สิขึ้นแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ลมส่ำนี้ก็ขึ้นแล้วนี่ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยพี่น้องครับผม นี่ครับ ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง นี่เห็นปะ แค่ลมมาหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วครับ นี่ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้เลย โอเคเลยครับ สุดยอดครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ สุดยอด สุดยอดเลยครับ เห็นปะ ลมมาหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วพี่น้อง เห็นปะ สุดยอดครับผม น้องฮาร์ด เอาเชือกมาเลย ไม่ต้องวิ่งหรอก เดี๋ยวตาขยับเชือกมานี่ให้ โอเคเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ว่าว บ่รู้ว่าว่าวหยังพี่น้อง พี่น้องลอง FC ลอง <laughs> คอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง ว่าว่าวอีหยัง แต่ว่าผมเฮ็ด ผมจำได้แต่ว่าสมัยเด็กน้อย ผมเฮ็ด แล้วมันก็เอามาเฮ็ดต่อให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เทศกาลนี้ก็ยังอยู่ในหน้าเล่นว่าวคือเก่าครับผม นะครับ จังใดก็ฝาก FC เข้ามากดไลค์กดซับสไครบ์ติดตามทั้งช่องแชนแนลของคนพากินพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ขอบพระคุณ FC มากมายนะครับ ที่เข้ามาติดตามไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับ ขอบพระคุณมากมายครับที่เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้อยู่ด้วยดีเสมอมานะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ น้องฮาร์ดไปไป ฝนตก ฝนตกแล้ว <laughs> ฝนตกแล้วครับพี่น้อง เอาละครับ เจอกันใหม่ครับผม